รถเล็กสเปคคนเมืองผ่อนเดือนละ สี่พัน กว่าบาทเท่านั้นเอง Suzuki Celerio ออกรถ ศูนย์ บาท สวัสดีครับ วันนี้นะครับพบกันกับผมเช่นเคยนะครับนัทศูนย์รถบ้านรามอินทราซอย ห้า นะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับนัทพาชมนะครับรถ Suzuki Celerio คันนี้เลยนะครับ เป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะครับเกียร์ออโต้รุ่น หนึ่งจุดศูนย์ จี แอล นะครับรถสวยพร้อมใช้งานนะครับ ซื้อรถที่นี่นะครับ เรามีใบรับประกันการตรวจสภาพนะครับ การันตีจากบริษัทวันทูคานะครับ ว่ารถคันนี้ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำมาแน่นอนนะครับสำหรับโปรโมชั่นของคันนี้นะครับ เริ่มต้นดาวน์ที่ ศูนย์ บาทนะครับ ลูกค้าสามารถเลือกผ่อนได้สูงสุดถึง แปดสิบสี่ เดือนเลยนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศไทยนะครับ ซื้อได้ทุกอาชีพออกง่ายไม่ต้องมีคนค้ำนะครับ เดี๋ยวนัทจะพาชมนะครับ ออปชันของเจ้า Suzuki Celerio คันนี้นะครับ รุ่น หนึ่งจุดศูนย์ จี แอล นะครับ ว่ามีออปชันอะไรมาบ้างนะครับ และรถสวยขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยครับ เดี๋ยวนัทจะพาชมนะครับ ออปชันของเจ้า Suzuki Celerio คันนี้นะครับ ปี สองพันสิบเก้า รุ่น หนึ่งจุดศูนย์ จี แอล นะครับ ว่าออปชันมีอะไรบ้างนะครับ และรถสวยขนาดไหนนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ผ่อนได้ถึง แปดสิบสี่ เดือนนะครับ ผ่อนเดือนละ สี่พัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปชมออปชันกันเลยนะครับ เริ่มจากด้านหน้าเลยนะครับ ด้านกันชนหน้านะครับ สีเดียวกันกับตัวรถนะครับ กระจังหน้าสีดำนะครับ มาพร้อมโลโก้นะครับ Suzuki แบบโครเมียมตรงนี้เลยนะครับ ส่วนระบบไฟหน้านะครับ เป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นะครับ ด้านล่างนะครับ ยังไม่มีไฟตัดหมอกนะครับสำหรับรุ่น หนึ่งจุดศูนย์ จี แอล นะครับ ส่วนล้อนะครับที่ได้มานะครับ เป็นล้อกระทะขอบ สิบสี่ นิ้วนะครับ มาพร้อมฝาครอบล้อนะครับ พร้อมยางขนาด หนึ่งหก หนึ่งเจ็ดห้า หกห้า อาร์ สิบสี่ นะครับ คันนี้ระบบเบรก เอ บี เอส ดิสเบรกคู่หน้านะครับ ถัดมานะครับ ด้านบนนะครับ กระจกนะครับ เป็นสีดำนะครับ กระจกปรับแบบธรรมดานะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ มือเปิดนะครับ ทั้งสีหน้านะครับ เป็นสีดำนะครับ ถัดมาด้านท้ายนะครับ ระบบไฟท้ายนะครับ เป็นไฟท้ายแบบ multi-reflector นะครับ ไฟท้ายนะครับ เป็นไฟท้ายแบบ multi-reflector นะครับ ด้านหลังนะครับกันชนสีเดียวกันกับตัวรถนะครับ ด้านฝาท้ายนะครับ ก็จะมีที่ปัดน้ำฝนหลังนะครับ ก็จะมีโลโก้นะครับ Suzuki นะครับ Celerio นะครับ รุ่นของเขานะครับ มือเปิดด้านท้ายนะครับ เป็นสีดำด้านนะครับ รอบๆคันก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูออปชันด้านในกันต่อนะครับนะครับ เบาะนะครับ เป็นเบาะผ้านะครับ จากโรงงานนะครับ รุ่นนี้นะครับ เป็นกระจกไฟฟ้านะครับ ส่วนกระจกมองข้างนะครับ มีที่ปรับนะครับ ตรงด้านข้างตรงนี้นะครับ กระจกไฟฟ้านะครับ กุญแจรีโมท ระบบเซ็นทรัลล็อกนะครับ พวงมาลัย power นะครับ ระบบเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูออปชันฝั่งคนขับกันต่อนะครับ กุญแจนะครับ เป็นกุญแจรีโมทนะครับ มาพร้อมปุ่มนะครับ ปลดล็อกล็อกรถนะครับ ตรงรีโมทได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันครับ คันนี้วิ่งมาเท่าไหร่นะครับ คันนี้นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ เจ็ดหมื่นสองพันสี่ร้อยแปดสิบ กิโลเมตรนะครับ ไมล์แท้ไม่มีกอนะครับ ด้านเครื่องเล่นนะครับ ถัดมานะครับ ที่ได้มานะครับ จะมีก็จะเป็นนะครับ วิทยุ CD เอ็ม พี สาม นะครับ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี นะครับ ระบบแอร์เป็นแอร์ปรับแบบธรรมดานะครับ ระบบเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ระบบถุงลมนิรภัย สอง ใบนะครับสำหรับรุ่น Suzuki Celerio หนึ่งจุดศูนย์ จี แอล คันนี้นะครับ ภายในก็จะประมาณนี้นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ สามารถโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดการออกรถนะครับ เปิดบริการทุกวันนะครับที่นี่นะครับ ไม่มีวันหยุดนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจรถคันนี้นะครับ สามารถนัดดูรถนะครับ ได้ที่ศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราซอย ห้า นะครับ ตลาดรถกลางคืนเปิดบริการทุกวันตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าถึงเที่ยงคืนนะครับ หรือสามารถโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดการออกรถนะครับ ได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้เลยนะครับ ก่อนจากกันไปสำหรับ อี พี นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อลูกค้าจะได้ไม่พลาดรีวิวรถของทางโชว์รูมเรานะครับ และติดตามนัดได้ในช่องทาง YouTube นะครับ ห้า Home Car นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ นัดลาไปก่อนและพบกับนัดได้ใหม่ใน อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับ